ยายสวดลวดเจ้าเป็นอีหยังล่ะฮะเนี่ย
จากว่ายายเป็นอันใดบ่มีแห้งกินบ่แซ่บ
เอาจังซี่ค่อยสิพาไปหาด็อกเตอร์กันณพงศ์คลินิกเวชกรรมเพิ่นมีเครื่องมือในการตรวจรักษาทันสมัยทันสมัยส่องสอดหูจักเบิดว่าเป็นโรคอันใด
ซองสอดหูจักเบิดปานนี้กะหิฟ้าวพายายไปตัวละหะเนี่ย
มิติใหม่กับการตรวจรักษาแบบครบวงจรพร้อมกับเครื่องมือที่ทันสมัยดรกันณพงศ์คลินิกเวชกรรมถนนสายมัญจาคีรีไปอำเภอแก้งคร้อเยื้องกับโรงพยาบาลอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นรับตรวจรักษาโรคทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันสูงฝากครรภ์ฉีดยาคุมผ่าตัดเล็กตรวจสุขภาพอัลตราซาวด์ขอใบรับรองแพทย์ตรวจเลือดตรวจมะเร็งตรวจปัสสาวะนอกจากนั้นยังมีการนวดแบบผสมผสานโดยการนวดแบบแผนไทยผนวกกับการนวดแบบแผนจีนเช่นนวดประคบนวดตัว นวดฝ่าเท้าและยังมีตบสลายไขมันบริเวณรอบเอวหน้าท้องต้นขาแล้วยังรักษาสิวฝ้าปลูกผมลดน้ำหนักสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ หรือ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก ห้า เก้า สอง สี่ อย่าลืมสุขภาพดีสร้างได้โรคต่างๆไม่มากล้ำกายก็ต้องด็อกเตอร์กันณพงศ์คลินิกเวชกรรมถนนสายมัญจาคีรีไปอำเภอแก้งคร้อเยื้องกับโรงพยาบาลอำเภอมัญจาคีรี